ข่าวล่าครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าลงโทษสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียครับ โอ้โหแล้วก็นักเตะทีมชาติมาเลเซียชุดนี้อีกนะเจ็ดคนข้อหาละเมิดมาตราที่ยี่สิบสองเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารและก็การโอนสัญชาติครับ นักเตะเจ็ดคนที่เล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียในศึกเอเชียนคัพ ในรอบคัดเลือกนัดที่สองเนี่ยแล้วทีมชาติมาเลเซียเอาชนะเวียดนามไป สี่ศูนย์ นะครับเมื่อวันที่สิบมิถุนายนได้รับการร้องเรียนคนที่ร้องเรียนไม่ใช่ใครเวียดนามนั่นแหละครับ จากการตรวจพบว่ามาเลเซียใช้เอกสารปลอมแปลงเพื่อส่งนักเตะทั้งเจ็ดคนลงสนาม ซึ่งคณะกรรมการวินัยของฟีฟ่าได้ประเมินหลักฐานทั้งหมดที่มีอยู่แล้วก็กำหนดการลงโทษเลยนะครับปรับเงินสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย ก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ฟรังก์สวิสหรือประมาณ สิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านบาทโอ้ย ปรับเงินนักเตะโอนสัญชาติเจ็ดคนคนละ สองพัน ฟรังก์สวิสหรือประมาณคนละ แปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ ข้อสามห้ามทำกิจกรรมเกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลาหนึ่งปีมีผลตั้งแต่วันที่ได้รับการแจ้งบทลงโทษนะฮะก็เดือนนี้แหละครับ ฟีฟ่ายังเปิดโอกาสให้สมาคมฟุตบอลมาเลเซียนะครับได้มีการยื่นอุทธรณ์ภายในสิบวัน อย่างนี้ ตายอย่างเขียดบอกตามตรง แม่ ไอโอนสัญชาติอ่ะก็โอนกันนะครับมันต้องมีกฎกติกาสิงคโปร์ก็โอนเวียดนามยังโอนเลยไอ้เหงียนซวนเซินอะไรเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีหลักฐานการโอนมีหลักฐานการเปลี่ยนแปลงว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับหรือจะเป็นลูกครึ่งก็ต้องมี บอกมาเลยว่าพ่อหรือแม่เป็นคน ประเทศไหนอืม โอ้ยอะไรจะเอาชนะกันนักหนาเอ้ย
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN